สบายดีพี่น้องฟังเราฟังไทยในทางต่างประเทศเมื่อนี้สาวซุกสิเข,ข่าไปหาเก็บเห็ดเพาะบ่อนที่สาวซุกเคยเก็บพี่น้องไ,ได้ไปเบิ่งดนแล้วละกามื้อคืนนี้ฝนตกมากเนาะเฮ้ากาับิไปเบิ่งอีกบางที่เห็ดเพาะพิ่นเป็นเขาโลอยู่แล้วกะเบิ่งอยู่คันหน้าสาวซุกเลาะเบิ่งเข่ามื้อน,นั้นก็ได้หลายหน่วยเติบพี่น้องส5ห้าหน่วยเลยเนาะออกอยู่คันหน้าพี่น้องเย้ยพี่น้องภ <c oughs> ูมิใจขนาด เบ้เฮาลุดเข้ามาเต็มเลยพี่มากินต้นมีต้นหม่วงที่อันกำลังใหญ่เกือบเบิดแต่ว่าลงไปในไฮห,หน้านะเพื่อนบบก,กินต้นเข่าได้แม่เพื่อนไปสังเกตบ่งแล้วเพื่อนจะกินแต่ยาในขั้นหน้าต้นเข่านะเพื่อนจะบกกัดพี่น้องแบ้เฮานะต้นมีต้นหม่วงเฮาเห็นบ่ปลูกไว้สาใดกับบเหลือบโพเบ้ลุดเข้ามาฮะนะ่ะเบิดฝูงเลยพีพ่น้องหน้าท่งทั้งข้างนะเพื่อนอัน เอางัวมาเลี้ยงเหรได้งัวกับคว้ยเต็มเลยพี่น้องเลยเป็นฝูงเลยผลตกมาเฮาได้ดำหน้าเป็นมือแรกแล้วพี่น้องชมคลิปได้ที่ซองสาวราวเซโนแฟมิลี่เลยเดอ้อพี่น้องมาเบิ่งอยู่คันหน้าพร้อมมือนั้นน่ะมันผลยังบตกมันอาจิิโบเห็นโบเห็นว่าเป็นโคโลอยู่นะสาวซุกได้อยู่คันนี้แหละ น้องเอฟซีมาให้เอาบ่วงไปขูดมันผัดบ่คือในคิดในว้ายตีรถแตกบวะยางรถระเบิดพี่น้องอยางรถระเบิดตกใจเบิดป้าคันไปแตกตอนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไกลนี่ยเหลือเลยแหละเสายวซุกนี่นด้นี่กาบเพิ่นเน่าเฮาบ่ได้เอาเพิ่นแล้วเพิ่นเน่านะนี่มารวยมาหาเฮ็ดซะเดฉยวเร็ว พี่น้องมาลวยนะนะส่วงหน้าฝนนี่ลินตะคิด <fit> ต <kind abonn Home> ่มลินตะคิดต่มแล้วก็เอามาสลิดเซจ้าของได้อาบแล้วได้น้ำนี่น้องน้อยโยนลงอ้หนองพวกบงอาบแล้วนี่ฮันดีฮันดีฮันดีมาเบิ่งอยู่ฝั่งก่อนแม่นเพื่อจะให้ยอกให้แบบมักยอกมาลวยพี่น้องเรียกซ่นกับมักเบิ่งมาลวยได้เบิร์กก่อน สิเก็บไปให้ตัวเกี่ยวน,น้อยเพื่อนแกงเมือดอันเฮ็ดปวกพี่น้องคันแถวนี้แหละเนี่ยมาเบื่อพักพี่กันนี่ในกอเพนะ็กเป็นมักออกหาผลกระตกมาแล้วได้คือโบแปนโคโลคือเฮ็ดเพาะอันนั้นเนาะเฮ็ดเพาะพายนี่เพื่อนสิให้แบบควัดจิ้มอ่าวพาะหนังแล้วเพื่อนสิแป้นเห็นเป็นหน่วยโคโลอยู่ เราไปเบิ่งอันนั้นบอกไปเบิง่งเพพาะหนังเหามัดนี้ฝนตกแ,แห้งแห้งหวาดเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่น้ำในคันหน้าเหาเียเต็มเต็มมือนีทากันยุ่งก่อนที่เข้าป่าพี่น้องเพราะว่ายุง่งหลายหลายมือนะกางเกงขาดเป็นคืบพี่พี่น้องอาอพี่น้องเอฟซีบวกกาวลายมือนะ ขาดเป็นคืบกังเกง้างเสื้สูกเสียดายขนาดกังเกงตัวป,ปูดไะเจอเตนในโกเพกนี่ <c oughs> เอาไปเหมือใส่กันกับแกงเฮดตัวเขียวนองน้อยพี่น้องนี่นี่นี่เส้าสูกสีบอกว่าเสืู้กเห็นเตนบ้างได้นี่ยี่วังนี่ นี่วันหนีแล้วบ่อห่างเต็นนี่บางนี่แหละแป๊แปเข้ามาพี่โอ๊ยมังหินคิดว่าเฮ็ด เลาสุ่พี่น้องเยชีฟังพี่น้อง,องมืองหินต <Okay. S 1> กให้ขนาดพี่น้องเลย <Okay. S 1> ฮอดยามดำหน้าผิดว่าขอมือขอมือ,อ,มอนิโปเสาซุกนี่นะมันชีวะอย่างไรตกใจคิดว่ามันหัก mm hmm. แม่ว่าอันเสาซุกดึงดึงประตูนะ่ะละเอานิ้วมือนี่ไปนเน้นลง mm hmm. เน้นแล้ววันนี้นะมันหลดุดแม่ลั่นกลาบขึ้นมานี่เสาซุกจนให้น้ำตาไหล คิดวันนี้มือตัวเองฮักพี่น้องมือนั้นนะแม่เทดอย่างบบได้เลยได้หนังกับมือ,อนี่เจ็บปวดแหงาพี่น้องเป็นปเป็นใสก่กระตูอันย่ามดำหน้าเสารุกลดกุ้มใจยันดำหน้าบาบได้เพรว่ามันถึกเป็นเบืองเบืองสะเบื้องขวัวจิกลงจิกลงขนะดนี้ได้จกหน่อยจกหน่วยเด้มือนี่ ว่งแถวนี้ก็มีมือนะเลาะบางอ้อมก่อนโตกหายขนาดเจ็บมือดำหน้าก็ะดำได้บวไว้เลยพี่น้องดำหน้าก็ปวดจิกลงบ่ได้โปมือมันถือขี้ดินแล้วมัน กระทบใส่กันนะมันเจ็บเลทอันนี้พอนธี่เห็นขลค่ขโขลอยู่เนาะจะได้ไปให้ตัวเกี่ยวนองน้อยเมื่อดเฮ็ดพวกอยู่บว้ิอืมนี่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 เม็แล้วเม็นแล้วเม็นแล้ว เห็นหน่วยหนึ่งแล้วพี่น้องนี่นี่เป็นแปน์เขาโลอยู่อันนี้เด็นี่อันนี้ก็แม่สองหน่วยน้นงแม่เปิดเบอร์ในเงาอันนี้ ิงงทางเ,เจ็บมือเฮ็ดยังกับบทนัดอยู่กับ่บม่วนพี่น้องสักเครื่องก็ยังบิดเครื่อง่อยักได้ไข่ก็งงว่าสาวซุกเป็นยางส่วงนี้คือหนาแบบหน่อยๆแทเจ็บมือเดีย๋ยวีดแล้วหน่วยหนึง่งเจ็บมือแต่กะ ต้องได้เฮดเวียคือเก้ามือนั้นในเทงพ่นนี่ก็มีมือมือนี้คือบ่เห็นเนะาะเบื้งทางซีก่อน ค่อนข้างหกพี่น้องเลยมีแต่ใบหญ้าค่าเนาะว่างี้แหละมือนาวลูกน้อยสนหลายเข้านานมาเอาแล้วหน่าบมาจากักอยู่บางแถวมือนี่นี่เ <c oughs> ห็นได้เห็นแล้ว <c oughs> หเห็นแล้วว้าวอยู่พี่ นี่ยานเตนเสียวเตนอะไนนี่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 ยูน,น,น,นี่อีกลูกหนึ่งพี่น้องนี่เปิดไปเปิดไปเจอเตนอีก่ เห็นก้อนมือหินขาขาว,ว่าแต่ก้อนเฮ็ดเพาะ,ต,พาะตะลกขนาดต้นยางนาต้นยางนะต้นยางนาโอ้ยห่างห่างยางยโอ้ยยังน,นตอีแห้งแล้วเนะ พี่น้องบอกว่าเห็ดเพาะมีฉํานี่มือนันยังได้แบบกรอบน้อยพอดีเอะเสป่าเก่งเสป่านี่มือแถวนี้ตอนยังน้อยเข้าป่าหานมไม้หานมันค่ะบ่เคยยานเลยงูพี่น้องแม่ฮัมบุไปนะบ่ะเคยยานมันใหญ่มากเดี๋ยวนี้นะแบบหวาดเสียว dán chữ ngu dán ngu mà phải về đi hồi đều nè ไม่มีคิดว่าเห็ดเอาะยุงบะเฮ้ยยุงกัดทดเข้าไปเัวในเสือเนาะโมมีช้ำพี่น้อง เบ็ดลายก็ยันถึง,งห้างแตนหมอมีแล้วเบิดแล้วป <c oughs> ลาดโอ้ยใต้ใต้ใต้เห็ดพออผายกับหมอมีคันนะ พี่น้องได้หาหน่วยตลกขนาดเห็ดเพาะหนังแต่ว่าหายากราคากะเพงนี่พี่น้องหาหน่วยน้อยอันนี้แหละเห็ดเพาะเซฟเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดท็อปนั่นเองน้ำใสไรเยิะขนาดเลยคิดว่าชิเฮนเห็ดเพาะหลายคือมือนั้นเนะาะบ่มีสอง น้องผิดหวังมากได้เห็ดเพาะหน่อยเดียวยามันหน่อยเดียวเนี่ก็เจียวไปเมื่อใช้แกงเห็ดน้าตัวเกี่ยวเพื่อนตัวเกี่ยวเพื่อนกำลังซืเห็ดกินเนาะอันนี้แม่วาเพื่อนได้ย่่าซ้ำนีกน็มีแห้งแล้วกนซื้อบัดแพงแต่ได้พี่น้องเลยประมาณโลละหลายร้อยบาทแท้แพงเห็ดเพาะนะเห็ดเพาะพายนะถึอยุบบุ้ยติเห็ดเพาะนะพา,ะายนะ ไถขนาหลายปีหลายปีไปมันก็ย้ายบอดไปนะเฮ็ดพอเนี่ยโมมีไม่มีอะไรเลยจอบเบิ่งแบ้าก่อนว่าเพื่อนแน้นที่กินข้าวหรือว่ากินยังนี่ ก็จะลอยกินข้าวของเฮาบ่อเนาะไม่ว่ามาจอบมือนั้นหาไม่ว่าบ่ได้กินเดี๋ยวสธสุกมาจอบอีกอนฮะเพื่อพันยยางนีได้เต๊กๆๆ๊กเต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 ะเตเตต ตอนนี้เบ้เฮาก็ยังประมาณ6กตัวหรือ7จ็ดตัวอะไพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเนาะ6กตัวเตัวฮะยังตัวหนึ่งอยู่นี่คขันเพิ่นบ่กินต้นข้าวก็ดีอยู่พี่น้องเอย้ยปล่อยไปในคันนาคัานนาเฮาก็สินนได้แปรนเนาะอันนี้ไอ้มีนี่ซูมใหนเ้เพิ่นเบิ่งอยู่กลางคันนาเลยเพิ่นบ่ลงน้ำได้เบ้เพิ่นย่านน้ำได้แม่ว่าเท้าเพิ่นบ่มักจุ่มน้ำย่าน น้องหยอกเบ่งงัวค่ะเจ้าคุณคุยคุยไปทาคุณแลวคุยกับงัวเผื่นเสียจะละเลี้ยงงัวโดยเฉพาะเลยปีนี้งัวกับคุยจะโตก็น้องน้อยคนละสี่สิบตบ่รวมรวมเพิ่นเสียเห็ดหัวออมไว้เนาะอ้อเผิ่นตัดต้นไม้เดอค่ะป้านกเป็นฝูงอยู่นกกระจิบ บางว่างนี่กับใบดกหนาขนาดเจ็บมือกับยังอยากเฮ็ดเวียคือเก่าพี่น้องเลยทำเฮ็ดเวียกดุกับบุฟวาสิเศร้าไวหรือบ่เนาะมันเจ็บแบบมันเจ็บทางในขนาะบอกบุถือมันเจ็บแบบอันปวดทางในนี่บีบเลยแบบอกับเวลาแบบคันเ้าเอามือไปต่ําแบบนี้แหละมันกระ,ะทบเข่าอันขคอทางในนะแม่ว่าตอนมัน อันนั้นนะตอนมันลั่นขึ้นนะมันลั่นแบบสาวซุกเห็นในตาแล้วมันลั่นแบบฮักขึ้นจนว่นวานีวมือตัวเองฮักเจ็บจนว่าแสบิวจิวทรมานจนให้คิดว่ามือตัวเองฮักเลยสี่ใช้งานบ่วได้ที่แรกคิดว่าสิไปกวดเบิ่งผมว่าทางในนเป็นเนว้ใดมือนั้นนะคิดว่าสิไปกวดเบิ่งคิดไปขมาโอ๊ยเอามาทายาเอาพี่น้องบ่ได้ไปเนาะยันมันเดินโมสิวเบาแบบว่าโอ๊ยจำนีกับมาพอดา เฮาผ่าจะกวดเบิ่งยานนะนาว่ามันเป็นจจงใดสัสูกกัดดึงดึงให้เพิ่นลั่นออกได้ดึงให้เพิ่นลั่นออกยานไม่ว่าเพิ่นฮักแล้วเพิ่นสินั้นแล้วผ่าว่าต่อมามื้อที่สเงผ่นว่าจะเป็นเป็นนั่งผ่ามือค้ามโลกไม่ได้ปัญหาคืนอนี่จนเลอมือนในกะซ้ำหอยเก่าพี่น้องจจงใดกับยายามสู่ซนดำหน้าให้แล้วนี่แหละ <c oughs> เดี๋ยวสัส้สูเอียวเฮ็ดไปให้ตุเกียวเพิ่นแกงเมื่อเฮ็ดปวกก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุกในเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย